คูณ18เจมาโอ้ยอย่างน้อยก็ได้อยู่ว่ะ27 บาทคูณ18 108 บาทว่าไงดอกนี้ขอเถอะสาวก๊อฟมาหน่อยลูกพี่ โอ้โห มา44 บาทยังไงต่อลูกพี่ นี่แหละเงินรางวัลก้อนโตปึ้ง
เนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกบ
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีจ้าวันนี้ก็กลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะจ๊ะนั่นก็คือพี่สาวกอล์ฟของเรานั่นเองนะจ๊ะรุ่นสาววันนี้จะได้กำไรหรือว่าจะได้กำหมัดนะมา เริ่มเลยวันนี้พางบมา900 บาทนะจ๊ะเบาๆไปก่อนนะขอเบาๆไปก่อนเบ็ดเจ็ดนี่แหละ จะได้กำไรไหมเนาะมาหมุน auto ไปเลย10หมุน มาดูกันเลย ยังไง ดอกนี้ลูกพี่เอาหน่อยเอ้ยไม่จ่ายวะสั้น ดอกนี้แล้วลูกพี่ไม่จ่ายวะ โอ้ยเกินไป ลูกพี่ไหลเกินไปเปล่า ดอกนี้มาหน่อยลูกพี่ เอ้ย ไม่มีวี่แววที่จะมาเลย3 บาทเคโอ11 บาทสวยต่อคุณมาหน่อยลูกพี่35 สตางค์ต่อคุณลงหน่อย ขอร้องแหละตัว10มาหรือว่าตัวแพงมาก็ได้ปึ้งโอ้โห นี่แหละพุทโธธรรมโมของแท้นะจ๊ะ16 บาทสวย นี่แหละ6 บาทว่าไงสาวก๊อฟมาอีกรอบเถอะขอร้องพุทโธโอ้ยยังไงเอมาดิคูณ10ป้าพา21 บาทว่าซัน ดอกนี้รู้เรียงกับเบืองแตกปึ้ง 1,075 บาทนะจ๊ะว้าวว้าวว้าว โอ้โหดอกเดียวรู้เรื่องอ่ะพี่ กำไรเด้อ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 มา ดอกนี้คิดก่อนซื้อ free spin ดีไหมอ่ะ ซื้อเลยมา525 บาทนะจ๊ะดูกันนะจ๊ะว่าจะได้กำไรไหมซื้อ free spin นะเมื่อกี้ไหลน้องได้กำไรมา 1,000 เด้อโอ้ลองซื้อ free spin ดูมาเริ่มเลย วางไงดูพี่ดอกนี้ไม่จ่ายค่ะมุงวางไงต่อทีนี้ยังไง ลูกพี่เคมาดิครับ7 บาทวางไงต่อทีนี้ต่อคุณสาวก๊อฟมาเถอะพี่สาวก๊อฟลงหน่อยก็ดีนะ ไอ้ย่าเจมาคูณ6ปึ้ง75 บาทสวย มาน้อยแต่ก็ได้อยู่ ขอแค่กำไรไม่อยากได้กำหมัด มา4 บาทวางไง เอา ตัวคูณ คูณ 11 เคมา14 บาทคูณ 11 มาพาย154 บาท มาน้อยแต่ก็ยังดีอยู่แหละที่มันมาให้อ่ะมาพาย170เงินรางวัลก็ต่อนะจ๊ะ ยังไงดอกนี้ลูกพี่10มาเต็มคาราเบลมาพาย15 บาทต่อคูณสวย ตัวก๊อปมาก็ได้ตัวก๊อปมาขอร้องคูณ15ตัว10มาปึ้มค่ะให้15 บาทโอ้โหจ่ายน้อยบาททุกคน จ่ายน้อยจ่ายน้อยนะ ไม่มีตัวแพงลงเลยจ้า มาไงต่อมา10 บาท ลูกพี่ไม่อยากสีว่าวเด้อ บ่อยากสีว่าวเด้อ12 บาทสวย ยังไงดอกนี้ดอกต่อไปรู้เรื่องเงินรางวัลรวมปัง ดอกเดียวขาดทุนไม่น่าซื้อ free spin เลยเด้อ มา ตกโดย bet 10มาเริ่มเลยหมุน auto ไหลนอกดีกว่านะเรา10หมุน ซื้อฟรีแม่งไม่ได้กำไรนะจ๊ะไหลนอกดีกว่านะ ภูมิใจกับไหลนอกมากกว่านะเด้อเด้อเด้อฟรีเข้าเหรอ ว้าว โอ้โห ฟรีเข้าค่ะมุง ไม่ได้ซื้อ ไหลนอกแต่ฟรีเข้า ไม่น่าซื้อเลยไม่ได้กำไรซะด้วย มา10หมุนเริ่มเลย สาวก๊อฟมา15 บาทต่อคุณเจมา2 บาทว่าไง ไอ้ย่า มาน้อยแต่ก็มาฟรีเข้าทั้งทีจ่ายหน่อยทุกพี่ขอร้องแหละ จะจ่ายไหมหรือว่าไม่จ่ายคะมุงเคมา2 บาทว่าไงทีนี้สาวก๊อฟลงเถอะเจมา8 บาทว่าไงทุกพี่โอ้โห ต่อคูณถ้ามาแบบนี้นี่สาวก๊อฟมานี่คือรู้เรื่องอะ ต่อเคมา อย่างน้อยก็ได้1,152 บาท จึงดอกเดียวรู้เรื่องกับเมืองแตกครับมาพาย1,162 บาทนั่นจ้าเงินรางวัล super mega เด้อของแท้ว่าดอกเดียวรู้เรื่องกับเบื้องแตกไปเลยดีครับ พางบมาเท่าไหร่อ่ะ900ใช่ปะ แต่ตอนนี้ได้มา 2,000 กว่าแล้วนะ ว้าว คูณ8มา8 บาทว้าไงต่อลูกพี่ เงินรางวัลรวมครับมุมปึ้ง1,187 บาทจ้า สุดยอดของเท่นี่แหละ อย่าบอกนะฟรีซ้อนฟรีอะครับ ขอร้อง นี่แหละของเท่ เมื่อกี้ไม่น่าซื้อเลยไหลนอกดีกว่าฟรีเข้าซะด้วย มา10หมุนเริ่มเลย ค้างซะด้วยนะประเด็นกดแล้วไม่ไปครับมุงวางไง2 บาทยังไงตัว A มาโอ้โหไม่มาว่ะ K มา1 บาทวางไงต่อลูกพี่ไอ้ยาไม่จ่าย A มา3 บาทตัวคูณจ่ายนะลูกพี่เออนี่แหละตัว A ก็ได้ตัว Q ก็ได้ตัว K ก็ดี ตัว Q มา8 บาทคูณ4 32 บาทสวย นี่แหละ46 บาทโอ้โหสาวก๊อฟคอแหละพุทโธทำโม เอ้ย ตัว10มาอยากได้ตัวแพงอ่ะลูกพี่ ตัวแพงไม่ลงอ่ะเออ123 บาทวางไงต่อลูกพี่ เออ12 บาทได้อยู่ ได้อยู่เน้นกำไรนะจ๊ะ เออนี่แหละตัวคูณของแท้กำไรมาหน่อยลูกพี่ คูณ18เจมาโอ้ยอย่างน้อยก็ได้อยู่ว่ะ27 บาทคูณ18เออ108 บาทว่าไงดอกนี้ขอเถอะสาวก๊อฟมาหน่อยลูกพี่ โอ้โห มา44 บาทยังไงต่อลูกพี่ นี่แหละเงินรางวัลก้อนโตปึ้ง162 บาทนั่นจ้ะ เออคูณ22 บาทเจี๊ยบตัวแพงไม่ลงครับมุง ตัวแพงลงหน่อยเถอะขอสักครั้งก็ยังดี เออ10 บาทคูณ25 250ไปเลย โอ้โห ก้อนโตมาทุกดอกครับ294 บาทนั่นจ้าว้าว ป๊าดจึงว่ะแต่ละดอก ว้าย เอ้ยจ่ายไหมลูกพี่ เออ125 บาทได้ ใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ 1,219 บาทว้าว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  ได้กำไรมาเฉยเลยเว้ยปึ้งไม่จ่ายปึ้ง ปึ้งไปแบบรวดๆขมุง2 บาทว้างไง ปึ้งดอกนี้ ยังไงซ้ายไปละปึ้ง มา8 บาท แต่ก็ได้กำไรมาแล้วนะไอเราก็ต้องขอตัวหนีขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะใครที่ชอบคลิปนี้แบบนี้ก็อย่าลืม